ใครมีปัญหาลักษณะนี้เลนส์โปรเกรสซีฟช่วยได้ค่ะ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาปรึกษากับทางร้านเนื่องจากมีปัญหาการมอง ไม่ว่าจะเป็นระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้นะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ มีอาชีพค้าขายนะคะ ซึ่งอาจจะต้องคอยทอนเงินให้ลูกค้าหรือว่าหยิบจับสิ่งของหรือว่ามองสิ่งต่างๆ จากข้อมูลเบื้องต้นที่ลูกค้าให้มานะคะ ทางร้านเลยทำการวัดสายตานะคะ ผลปรากฏว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ มีปัญหาสายตาทั้งในระยะไกลและระยะใกล้เลยค่ะ หลักๆนะคะ วิธีแก้ไขปัญหานะคะ ก็จะมี 3 ทางเลือกด้วยกัน นั่นก็คือทางเลือกที่ 1 แยกแว่นนะคะ มองไกลอันหนึ่งมองใกล้อันหนึ่งซึ่งก็อาจจะเกิดความยุ่งยากที่ต้องคอยถอดแว่นเข้าแว่นออก ทางเลือกที่ 2 นะคะ นั่นก็คือเลนส์2ชั้น สามารถมองไกลได้มองใกล้ได้นะคะ แต่อาจจะมีรอยคั่นกลาง ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความสวยงาม ทางเลือกที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์ซึ่งลูกค้าท่านนี้นะคะ เลือก choice ที่ 3 นะคะ ซึ่งเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์เนี่ยสามารถมองไกลได้มองกลางได้มองใกล้ได้ ซึ่งตอบโจทย์กับการใช้งานของลูกค้าเลยค่ะ ที่จะต้องคอยทอนเงินให้ลูกค้าหรือว่าหยิบจับสิ่งของ หรือแม้กระทั่งมองในระยะไกล ถ้าหากใครหรือว่าท่านไหนนะคะ มีปัญหาสายตาลักษณะนี้นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษากับทางร้านได้นะคะ ร้านหมอแว่นตาค่ะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึง 1 ทุ่ม แล้วเจอกันนะคะ